สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า F1 ครับ นี่ ตอนนี้เจ้า F1 ก็มาอยู่ที่ร้านทำเบาะเรียบร้อยแล้วครับกำลัง จะประกอบ ไปดูกัน นี่คือแผงข้างประตู นะครับ นี่คือหลังคา โอ้แสงเข้า ไอตัวนี้ผมว่าผมจะไม่หุ้มนะเพราะว่ามันมีให้โชว์แค่นิดเดียวเองเนี่ย กะว่าจะเอาของเดิมเลยยังสวยอยู่เลย เนี่ยจะเอาของเดิมแล้วก็จะปูเป็นพื้นเรา หรือยังไงฮะ ท่านผู้ชมช่วยออกความเห็นหน่อย จะปูพื้นทั้งหมดเลยไหม มันก็เหลือแค่นี้ถ้าปูทั้งหมดแล้วก็สวยเนาะ แต่มันก็จะไม่มีเอกลักษณ์ ไม่เหลือความเดิม ปูก็สวยนะ ปูลงมา เดี๋ยวถามเจ๊จ่อยดูก่อนเจ๊จ่อยกำลังมา จ่อย ปูพื้นน้ำบ่จ่อย ปูพื้นน้ำบ่ เหลืออยู่อันชิ้นเดียวนี่แหละ
หยัง
พื้นมันเนี่ยไหมปูน้ำบ่
อยู่ไหน
พื้นนี่แหละพื้นดำๆนี่นะปูทับบ่ปูไอ้สีนี่ทับบ่ มันจะปูทับมันก็เป็นคือเบนเทนกับงามด้วยล่ะ ฮะ เจ๊จ่อยบอกสายหัว แปลว่ายังไงสายหัวเนี่ย ฮะ ปูปะ นี่ก็เหลือซ้ำนี่หนึ่ง ปูลงไป
คนต้นก็บ่ได้ปูปู
แมนคอนโซลบ่ปูแต่ว่าอยู่ข้างล่างนี่เหลืออยู่ชิ้นเดียวคอนโซลบ่ปู เหลือซ้ำนี่แหละเหลือซ้ำพื้นนี่แหละสิปูบ่ล่ะ ปูก็งามดิ คันที่ว่าพ่อกระเทือนเนี่ยครับบ่ปู สร้างคนปูแล้วเนาะ ก็ปูตัวนี้ก็จะเหลือไอ้นี่ เหลือเก๊กลางเก๊กลางก็ไม่ปูหรอกเดี๋ยวมันจะรก ปูแค่นี้พอ ปูแค่พื้นพอเนาะ มันมาหมดแล้วทุกอย่างนะ เนี่ย เหลือแค่นี้แหละ ผมว่าผมจะปูเฉพาะไอ้นี่แหละ นี่ เนี่ยปูทับเฉพาะตรงนี้นะ ไอ้นี่ไม่ปู หรือยังไงดี
เบิ่งสิละ ไปใส่บ่คือเก่าน่ะ
ใช่บ่ออยู่แต่ว่าบ่อมันก็ห่างๆหน่อยดิ นี่เบาะของเขาอยู่นี่ นะเบาะสองตัว เก็บไว้จนฝุ่นเกาะหมดแล้ว เอ๊ะบ่ปิดฝาถังให้ตัวนี่ เสียจูขับมาเมื่อวานน้ำมันหมด ไม่ยอมปิดฝาถังเลย ขับมาไม่ดูน้ำมัน ใครจะได้ไปลั่นแล้วครับ กลับไปก็ต้องไปเช็คลมนะเช็คลม เบรกลมทุกล้อเลย ว่าตัวไหนทำงานตัวไหนไม่ทำงาน โอ้ยสายไฟอีลุงตุงนางไปหมด อะไรอะ สายไฟอีลุงตุงนางไปหมดเลย จักอะไรเป็นอะไร รอยเสียจูเขาปาดคอนโซลใส่กีลมครับนี่กีลม เขาใส่กีลมให้ใหม่ เอ๊ะของเดิมมันไม่ขึ้นหมอวะ ทำไมต้องใส่กีแยก กีลมแบบไหนทำไมไม่มีสายลม หรือว่าเกียร์แบตเตอรี่ วัดแบตวัดโวลต์วะ อ๋อเกียร์ความร้อน เกียร์ความร้อนแยก ฝั่งนี้ก็เป็นวัดรอบ วัดรอบ ที่ผมซื้อมา ส่วนไมค์ความเร็วน่าจะต้องซื้อ GPS มาแยกอีก ซื้อ GPS มาแยกเสียบ เอ๊ะผมว่าผมตัดสินใจปูพื้นเลยดีกว่า มันพอกระเทือนอะ เหลือชิ้นเดียวเนี่ยเหลือพื้นอยู่ชิ้นเดียวลงมาเนี่ย ปูเลยดีกว่าเนาะ ให้มันแล้วๆไปซะ ให้จบๆไป จะเอาสีอะไรเนาะทีนี้ พื้นก็เอาสีเดียวกันกับนี่แหล้วเนาะ เอาสีเดียวกันกับหลังคานี่แหละมันถึงจะเข้ากัน ปูเลย ตัดสินใจปูเลย ปูก็ให้มันแล้วๆไปซะ กำลังให้ ช่างเขาเร่งทำคอนโซล115ให้อยู่ครับตัว หุ้มคอนโซล เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะถ้าใครอยากได้ก็มาสั่งเอา ตัวหุ้มคอนโซลบนคอนโซลบน115จะหุ้มคอนโซลทั้งหมดเลยข้างบนอ่ะ หน้าเรือนไม้จนไปถึงคนซ้อนข้างๆ เนี่ยหุ้มคอนโซลข้างบนอย่างเงี้ยเขาเรียกคอนโซลเนาะ มันจะหุ้มอยู่ข้างบนไปทางนู้นแล้วก็ปกลงมานะครับ ถ้าใครสนใจก็มาสั่งเอา กำลังเย็บอยู่ ส่วนฝา ข้าง ก็กำลังทำอยู่ครับ ฝาข้างประตู115มีฝาข้างประตูมี หุ้มคอนโซล นะครับเพราะว่าคันนั้นผมทำไว้หมดแล้วภายใน มีปูพื้นหลังคาเบาะ แล้วก็เหลืออันนี้แล้วก็เหลือคอนโซล ทำให้เลย ทำให้สวยๆเลย ผมมา คือจะบอกว่า ใครบอกว่าซื้อ115ราคา300,000 370,000 380,000ว่าแพงคุณต้องมาดูว่าเขาทำอะไรให้มั่ง เฉพาะภายในหัวนี่ก็ปาเข้าไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ ในหัวเก๋งนี่เป็นหมื่น เสียค่าหุ้ม VIP นี่ร้านเบาะ ทำ VIP นั่งเย็บกันตรงนี้เลยอยากได้สีไหนมาเลือกเอาอยู่ชุมพลบุรี ตรงข้ามอู่ช่างแอด ข้างอู่ช่างยาว ข้างกันเลย ถ้าเป็นสี่แยกชุมพลจะอยู่ฝั่งนั้น ขับจากสี่แยกชุมพลมา3 กิโลเมตร มากลับรถ จะมีที่กลับรถข้างหน้า ตรงไปทางนู้นจะเป็นสะพานข้ามสตึก นะครับไปแล้วก็วนรถกลับมาข้างๆนี่จะเป็นร้านสองพี่น้องไดนาโม นะครับ เอามาทำ สนใจก็เอามาทำครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สีสันสวยๆ ว่าจะรับงานให้วิ่งเนี่ยจะได้งานหรือเปล่า ที่แรกตกลงกันไว้ว่า จะวิ่งเป็นงานเที่ยว พอไปไปมามาจะให้เป็นงานเหมา ทอยดินนะ จะให้เป็นเหมา แต่ก็ประมูลกันหลายเจ้าไม่รู้จะได้หรือเปล่า ผมตีเอาไว้ก็ แล้วแต่ไม่ได้แข่งขันกับใครนะตีเอาไว้แค่ตัวเองทำได้พอ โอเคครับสวัสดีครับ